จะเดี๋ยวเราจะดูน้องๆเขานะครับ ว่าจะนำเสนอโครงงานเกี่ยวกับพลังงานลมยังไง เดี๋ยวจะให้ทาง ครูอาจารย์นะครับ แล้วก็ น้องๆนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออัมพันธ์ใบศรีนะคะ จากศรีสำโรงชนูปถัมภ์อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะพวกน้องๆเขาจะมาเสนอโครงงานเรื่องระบบระบายอากาศ ค่ะ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวเองนะคะ
ครับผมชื่อเด็ก ครับผมชื่อนายภาคภูมิกำจัดครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสามิทักษ์นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพรสุดารักแย้มค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
นะครับว่า ที่ไปที่มาของโครงงานแล้วก็แนวคิดได้มาจากอะไรครับ เชิญครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับที่มาของโครงงานเรานะคะ ก็คือว่าทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะคะได้ไปเดินเดินทางไปโรงเรียนนะคะ แล้วตลอดตลอดระยะทางที่ไปโรงเรียนเนี่ยพวกเราก็จะพบเห็นว่าบ้านแต่ละหลัง หรือว่าโรงงานโรงหีบฝ้ายแถวแถวโรงเรียนเราเนี่ยนะคะ เขาจะติดตั้งโคมระบายอากาศไว้ค่ะ แล้วพวกเราก็เกิดความคิดว่ามันเกิดประโยชน์เพียงอย่างเดียวด้านเดียวเลยนะคะ ก็คือแค่ระบายความร้อนเท่านั้นค่ะ พวกเราจึงได้คิดว่าถ้าพวกเรานำทดลองนำชุดอุปกรณ์ผลิตกระแสไฟฟ้าไปติดตั้งไว้ยังโคมระบายอากาศ มันจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่านะคะพวกเราจึงได้ทดลองค่ะ แล้วเมื่อพวกเราทดลองเสร็จนะคะพวกเราจึงเกิดความคิดใหม่ความคิดหนึ่งค่ะว่าขณะนี้นะคะโลกของเราเกิดปัญหาภาวะโลกร้อนขึ้นค่ะหลายๆหน่วยงานนะคะ ก็ได้ช่วยกันรณรงค์ให้ลดภาวะโลกร้อนด้วยวิธีต่างๆ มากมายเลยนะคะ วิธีหนึ่งในนั้นก็คือการนำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ หรือว่าเป็นการรีไซเคิลขยะนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นเป็นการใช้พลังงานทดแทนด้วยค่ะ พวกเราพบเห็นกระถางสีทาบ้านตัวนี้นะคะ ก็วางทิ้งอยู่นะคะไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะพวกเราจึงได้คิดอยากจะดัดแปลงมันให้มีลักษณะคล้ายๆกับโคมระบายอากาศที่มีอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปนะคะ แล้วเมื่อพวกเราไปหยิบมันมาดูนะคะ ก็มีบินยุง มียุงนะคะ บินขึ้นมาเต็มเลยค่ะเราก็พบว่าในในกระป๋องสีทาบ้านนั้นนะคะ มันมีน้ำขังอยู่ค่ะแล้วมันเป็นแหล่งที่อยู่ของลูกน้ำยุงลายค่ะพวกเราก็คิดว่าประโยชน์ของโครงงานของเรานะคะ ก็มีประโยชน์อีกข้อหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือเป็นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออกอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะพวกเราจึงได้ดัดแปลงกระป๋องสีทาบ้านให้มีลักษณะคล้ายๆกับโคมระบายอากาศที่มีอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปนะคะ แล้วทดสอบดูว่าสามารถระบายความร้อนได้หรือเปล่าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้นำชุดอุปกรณ์ผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ไปติดตั้งไว้ยังโคมระบายอากาศ ที่พวกเราประดิษฐ์กันขึ้นมาเนี่ยนะคะเราทดสอบดูว่ามันเกิดกระแสไฟฟ้าจริงหรือเปล่าแล้วกระแสไฟฟ้าที่เกิดเนี่ยแตกต่างกับ โคมระบายอากาศที่มีอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปยังไงนะคะเราเมื่อพวกเราทดลองเสร็จเราก็เกิดความคิดอีกว่าในขณะนี้นะคะพ่อหลวงของเราเนี่ยได้รณรงค์นะคะให้พวกเราเนี่ย ดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะติดตั้งโคมระบายอากาศแล้วมีงบประมาณที่น้อยนะคะก็ไม่สามารถซื้อโคมระบายอากาศที่อยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยได้นะคะเพราะว่าโคมระบายอากาศตรงนี้นะคะจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะก็สามารถนำกระป๋องสีเอากระป๋องสีทาบ้านตัวนี้เนี่ยนะคะไปดัดแปลงประยุกต์ใช้ให้เป็นโคมระบายอากาศนะคะมันจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้แล้วนอกจากนี้นะคะก็ จะได้ยึดจะได้ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเราด้วยค่ะ
ครับสำหรับวัสดุนะครับที่เรานำมาใช้ในการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับก็จะมีโคมระบายอากาศนะครับที่มีอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับแล้วก็มีกระป๋องสีนะครับซึ่งเราได้ตัดให้เหมือนโคมระบายอากาศที่เราพบเห็นนะครับแล้วก็มีไดนาโมนะครับที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าครับแล้วก็เราจะใช้แบตเตอรี่นะครับในการเก็บประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับส่วน ในการนำไปใช้งานนะครับเราก็ ติดตั้งนะครับ ชุดผลิตกระแสไฟฟ้านะครับที่สิ่งผลิตของเรานะครับแล้วก็นำไปประจุที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อนำไปใช้งานนะครับ วิธีวิธีนำไปกระแสไฟฟ้านะครับไปใช้งานนะครับก็คือนำจากแบตเตอรี่นะครับที่เราได้ประจุไว้นะครับไปใช้งานต่างๆนะครับซึ่ง เเราได้นำมาใช้งานกับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับภายในบ้านหรือสัญญาณการขโมยนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับการโจรกรรมนะครับก็มีเป็นจำนวนมากเลยนะครับเราก็ สามารถนำไฟฟ้าที่เราผลิตได้นะครับเป็นไฟฟ้าสำรองใช้ได้นะครับ ครับส่วนอันนี้นะครับก็ สำหรับ การนำไปใช้งานนะครับเราก็ จะใช้แบตเตอรี่นะครับต่อพ่วงกับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับต่อ ต่อพ่วงกับ ระบบสัญญาณนะครับ เมื่อมีผู้มาบุกรุกนะครับหรือผู้มีมีผู้มาโจรกรรมนะครับ สัญญาณก็จะดังขึ้นนะครับ นะครับ ครับ ทั้งนี้นะครับเราก็จะติดนะครับทุกๆบานนะครับที่ ภายในบ้านนะครับสายไฟฟ้าไว้ใช้งานนะครับแล้วก็เป็นระบบ รักษาความปลอดภัยนะครับที่เราติดตั้งครับ
เสร็จเสร็จงานนี้ไม่จุดส่งเผานะ
ครับสำหรับการนำไปใช้งานต่อไปนะครับก็เป็นการนำไปใช้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับที่ใช้กับ ของเล่นทั่วๆไปนะครับซึ่งของเล่นส่วนใหญ่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้ถ่านเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งถ่านที่ใช้เนี่ยก็เป็นถ่านที่ไม่สามารถชาร์จใหม่ได้ครับ จึงทำให้เกิด ขยะพิษนะครับมากมายนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการนำถ่านนะครับไปใช้ งานนะครับ ครับซึ่งเป็นถ่านที่เราสามารถชาร์จใหม่ได้นะครับ โดยใช้โคมระบายอากาศของเรานะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาใช้งานครับ อันนี้นะครับจะเป็นการนำไปใช้กับ พัดลมระบาย ความร้อนนะครับของโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปต่อยอดเพิ่มได้นะครับ โดยการนำไปใช้กับ ไฟประดับตกแต่งในงานต่างๆได้ครับ แล้วสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราสามารถนำไป ต่อกับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็แปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นกระแสสลับนะครับ ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ในการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราได้ครับ
งานนะคะหนึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ คือแทนที่เราจะนำเงินไปซื้อโคมระบายอากาศ แต่เรากลับ นำกระป๋องสีที่มีอยู่ไปประดิษฐ์เป็นโคมระบายอากาศขึ้นมานะคะสอง เป็นทางเลือกเป็นพลังงานทดแทนทางเลือกหนึ่งให้กับประเทศไทยของเราในอนาคตนะคะสาม สอง สอง เดี๋ยว
และสามนะคะก็จะเป็นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายด้วยค่ะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนด้วยครับ
ครับก็คิดว่ามันเป็นปัญหานะครับที่ ทุกคนนะครับต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ เพราะว่า พลังงานนะครับในโลกเราก็เริ่ม หมดสิ้นแล้วนะครับ ก็ การใช้พลังงานทดแทนนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับลด ภาวะโลกร้อนครับ
ก็ก็ก็กราบขอบพระคุณทางคณาจารย์นะครับ แล้วก็น้องๆนักศึกษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ